ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Pataniforum Podcast นะครับใน รายการเล่าให้ฟังนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับ เช่นเคยนะครับรายการเล่าให้ฟังก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในรอบสัปดาห์บวกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะครับโดยมีผมนะครับยีทนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการหลักนะครับแล้วก็อีก2ท่านนะครับก็อยากจะให้แนะนำตัวกันนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รุษณีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิติชยาค่ะ
ครับสำหรับคุณรุษณีเช่นเคยนะครับเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์ในรอบสัปดาห์นะครับส่วนคุณทิติชยานะครับก็จะมาพูดในแง่ของสถานการณ์บนโลกออนไลน์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็สัมพันธ์ยังไงกับสิ่งที่ เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างครั้งก่อนเนี่ยนะครับเราก็ได้คุยกันหลายเรื่องนะครับแล้วก็คิดว่าครั้งนี้เราก็อยากจะมาไกด์ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนิดนึงนะครับว่ารายการของเราเนี่ยจะพูดอะไรบ้างและก็มีการเว้นจังหวะจากโคนกันอย่างไรนะครับเพื่อจะได้กำหนดช่วงการฟังได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังไปแล้วและรู้สึกว่าเอ๊ะฟังอะไรกันอยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับรายการของเรานะครับเล่าให้ฟังนะครับใน EP นี้นะครับรวมถึง EP อื่นๆด้วยเนี่ยก็เราก็จะมี3ช่วงหลักด้วยกันนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นการเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะครับจาก ช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคุณรุษณีนะครับในช่วงที่2ก็จะเป็น เล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนออนไลน์นะครับว่า บนโลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์ใน3จังหวัดมีการพูดถึงยังไงบ้างนะครับแล้วก็ช่วงที่3นะครับซึ่งเป็นช่วงพีคของรายการก็ว่าได้นะครับก็คือเราก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นบนออนไลน์ว่ามีอะไรน่าสนใจไหมแล้วก็มีสิ่งที่สัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับระหว่างผมและก็ท่านผู้ดำเนินรายการอีก2ท่านนะครับก็ในช่วงแรกนี้นะครับก็เชิญพบกับคุณรุษณีก่อนได้เลยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ ก็เริ่มช่วงแรกของเรานะคะ ก็จะมาเริ่มเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนเลยนะคะ ก็สถานการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ถูกนำเสนอค่ะ โดยสื่อที่เป็นสำนักข่าวค่ะ ก็ แหล่งอ้างอิงที่เรานำข่าวนี้มานะคะ ก็จะมีทั้งทางสำนักข่าวอิสรานะคะ ศูนย์ข่าวภาคใต้ และก็ทางสำนักข่าวสยามรัฐนั่นเองค่ะ ก็ในช่วงระหว่างวันที่ 23 กันยายนนะคะที่ผ่านมาค่ะจนถึงวันที่ 6 ตุลา 65 นี้นะคะก็จะพบว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ 6 สถานการณ์ด้วยกันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแรกนะคะจากสถานการณ์แรกในวันที่ 23 กันยาค่ะก็เป็นลักษณะของการสร้างสถานการณ์ค่ะโดยมีการวางระเบิดในพื้นที่ของสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะโดยเหตุการณ์นะคะก็คนร้ายเนี่ยได้นำระเบิดแสวงเครื่องนะคะชนิดกับระเบิดแบบเหยียบค่ะมาวางไว้ในสวนยางพาราซึ่งเป็นพื้นที่ที่นำมาวางไว้ค่ะเป็นห่างจากพื้นที่ที่เคยเกิดระเบิดในวันที่ 15 สิงหาที่ผ่านมานี้เพียงแค่ 30 เมตรเท่านั้นก็ในเหตุการณ์วันที่ 15 ที่ผ่านมานี้ค่ะก็มีชาวบ้านไทยพุทธหญิงเนี่ยมีการเหยียบกับระเบิดแล้วก็บาดเจ็บสาหัสขาขาดทั้งสองข้างดังนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่รัฐค่ะเขาก็เลยมองว่าอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์กับพี่น้องไทยพุทธนะคะในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเป็นเหตุการณ์ที่2ในรอบสัปดาห์ก็คือวันที่ 24 นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการยิงปะทะเกิดขึ้นแล้วก็มีการวิสามัญนะคะผู้เห็นต่างจากรัฐ1รายค่ะโดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดจากที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะนำกำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านของเป้าหมายค่ะมีการนำผู้นำชุมชนผู้นำศาสนารวมไปถึงเจ้าบ้านมาเจรจาก่อนแล้วแต่พบว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้เห็นต่างแล้วหลังจากนั้นค่ะก็มีการยิงปะทะกันหลายระลอกด้วยกันจนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้วก็พบว่ามีผู้ต้องหาเสียชีวิต1รายค่ะแล้วเมื่อตรวจสอบประวัติเขาแล้วเนี่ยก็พบว่าผู้เสียชีวิตดังกล่าวเนี่ยมีประวัติหมายจับอีก3คดีนั่นเองค่ะ ต่อมาเหตุการณ์ที่3นะคะก็เกิดขึ้นในวันที่ 28 กันยาค่ะอันนี้เนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์เช่นเดียวกันค่ะก็เป็นการขว้างระเบิด เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะโดยลักษณะเหตุการณ์เนี่ยก็มีคนร้ายนะคะขว้างระเบิด2ลูกด้วยกันค่ะลูกแรกเนี่ยมีการขว้างใส่ฐานปฏิบัติการตำรวจนะคะในพื้นที่ของตำบลสเตงนอกแล้วก็โชคดีที่ระเบิดนะคะไม่ได้ทำงานก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีความสูญเสียแต่อย่างใดค่ะส่วนลูกที่2นะคะเนี่ยมีการขว้างระเบิดเกิดขึ้นแต่ว่าระเบิดลูกที่2เนี่ยค่ะไปตกในรั้วบ้านของชาวบ้านฝั่งตรงข้ามฐาน รอบนี้เนี่ยระเบิดทำงานแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะจะมีความเสียหายเกิดขึ้นเพียงแค่ทางกำแพงบ้านแล้วก็มีรถจักรยานยนต์รวมไปถึงรถยนต์ค่ะที่ได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเหตุการณ์ที่4เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่3ตุลาคม65ค่ะเป็นลักษณะของการสร้างสถานการณ์เช่นเดียวกันค่ะเป็นการขว้างระเบิดค่ะอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีค่ะโดยคนร้ายเนี่ยไม่ทราบกลุ่มมีการขว้างระเบิดไปบอมค่ะ1ลูกบริเวณทางเข้าออกนะคะของฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลม่วงหวานหรือเรียกว่าชพต.ม่วงหวานนั่นเองค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโชคดีว่าระเบิดไม่ทำงานก็เลยไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเหตุการณ์ที่5นะคะเกิดขึ้นในวันที่4นะคะเดือนตุลาค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์ค่ะโดยมีการยิงเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาค่ะ คนร้ายนะคะไม่ทราบชื่อและก็จำนวน มีการใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดค่ะยิงชาวบ้านนะคะเสียชีวิต1รายบนถนนภายในหมู่บ้านขณะขับขี่รถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ และก็ในวันที่ 4 นี้เช่นเดียวกันนะคะก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะในต่างพื้นที่ก็คือเป็นอำเภอสายบุรีนะคะจังหวัดปัตตานีเป็นสถานการณ์การยิงเช่นเดียวกันค่ะโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยคนร้ายนะคะไม่ทราบกลุ่มและจำนวนค่ะมีการใช้อาวุธปืนสงครามนะคะยิงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนั่นเองขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะคะก็ได้ขับรถยนต์เก๋งส่วนตัวนะคะในพื้นที่ของตำบลละหานั่นเองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้เจ้าหน้าที่นะคะบาดเจ็บถูกยิงบริเวณแขนขวานั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยก็ทำพบว่ารถยนต์นะคะก็มีร่องรอยกระสุนปืนหลายจุดนั่นเองค่ะ ก็ขอสรุปในภาพรวมนะคะว่าในช่วงระหว่างของวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 6 ตุลานะคะก็มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ทั้งสิ้นอยู่ 6 สถานการณ์ค่ะก็แบ่งเป็นนราธิวาส 2 เหตุการณ์ ปัตตานี 2 เหตุการณ์ แล้วก็ยะลา 2 เหตุการณ์ค่ะโดยลักษณะของการก่อเหตุทั้งสิ้น 6 สถานการณ์เนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์หมดเลยก็แบ่งเป็นการยิง 3 สถานการณ์แล้วก็การวางระเบิด 3 สถานการณ์นั่นเองค่ะ ก็หมดในช่วงแรกนะคะก็ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เรามาดูว่านอกจากสถานการณ์ในโลกความเป็นจริงแล้วเรามาดูว่าสถานการณ์ในโลกออนไลน์ค่ะว่ามีเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ในโลกออนไลน์ค่ะที่เราได้จัดเก็บข้อมูลในผ่านโดย Social Eye นะคะมีข้อความทั้งหมดในโลกออนไลน์ 3,725 ข้อความนะคะแล้วก็มีมีม keyword เนี่ยค่ะ 1 ก็คือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตโดยเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เป็น 68.59% นะคะแล้วก็ 2 ก็คือจนใต้นะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 21.61% ค่ะแล้วก็ 3 นะคะก็คือกลุ่มแนวร่วม 9.08% ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เรามาดูว่าเขาใช้ โดยใช้แพลตฟอร์มใดในการที่มีการคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็นนะคะก็คือมากที่สุดก็จะเป็น Facebook ค่ะก็คือ 98.64% นะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Twitter 0.55% ค่ะและสุดท้ายก็คือ YouTube นะคะ 0.40% ค่ะแล้วก็จะมีแฮชแท็กนะคะก็คือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตแล้วก็แฮชแท็กว่าจนใต้แล้วก็แฮชแท็กสุดท้ายก็คือนราธิวาสนะคะ เหตุการณ์ที่เราเก็บจากการที่เรามอนิเตอร์ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับที่พี่รุษณีได้ รายงานเมื่อสักครู่นี้นะคะจากการมอนิเตอร์จากสำนักข่าวค่ะทีนี้เรามาดูว่าจากที่เก็บข้อมูลใน Social Eye แล้วจะมีคอมเมนต์ต่างๆของผู้คนนะคะอย่างเช่น แสดงความเสียใจทำไมแสดงความดีใจดีที่สุดจนใต้ล้างบางมันให้หมดประเทศชาติจะได้สงบสุขก็คือและอีกอย่างก็คือใต้สงบงบไม่มาจนใต้แค่จนกระจอกทุยคิดดีๆคราวก่อนแนวยุบสอบต.จนใต้มันเดือดเป็นแทนร้อน แล้วก่อเหตุรุนแรงติดๆกับเพื่อบอกให้แมวคืนสอบต.ก็แปลกดีเนาะสอบต.มีหน้าที่ปรับโจรใต้พอโดนยุบแทนที่โจรใต้จะดีใจเป็นเดือดร้อนแทนสอบต.โจรใต้ก็อยากแบ่งแยกดินแดน สั่งโจรใต้กลับสู่นรก ส่งโจรใต้กลับสู่นรกไส้เดือนในกูโบคงดีใจมากที่จะได้กินโจรใต้ฟาตอนีสนับสนุนให้ประหารค่ะวิสามัญค่ะชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอันนี้เราดูว่าจากการที่คอมเมนต์จะมีในด้านของเรื่อง hate speech ในเลเวลที่2แล้วก็เป็นเรื่องของ dangerous speech นะคะก็คือเรื่องการสนับสนุนให้ประหารชีวิตหรือเป็นต้นนะคะ
ก็คือเลเวลที่2ก็คือแสดงออกเขาเรียกว่าลดทอนความเป็นมนุษย์
ลดทอนความเป็นมนุษย์ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเลเวลที่2อาจจะไม่รู้ <laughs> คืออะไรก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลทีนี้อยากถามนิดนึงฮะในส่วนของข้อมูลออนไลน์ว่ามันมี เขาเรียกว่ามันมีสถานการณ์อะไรที่มาเกี่ยวกับคำพูดพวกนี้ไหมจากที่รุษณีพูดเมื่อกี้
อ๋อ ก็มีสถานการณ์ที่คอมเมนต์พวกนี้จะเยอะก็คือสถานการณ์ในเรื่องของ เกิดเหตุการณ์ที่ณจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 24 กันยาค่ะที่โจรใต้ถูกวิสามัญหนีคดีความมั่นคง3หมายอะค่ะ
อ๋อครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคดีเกี่ยวกับ หมายจับ
หมายจับใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่ารุษณีพูดเมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
สถานการณ์
สถานการณ์ความ
สถานการณ์ใช
ใช่ค่ะ
รุนแรง
่
สร้างสถานการณ์ในพื้นที่เป็นหลักค่ะ
อันนี้ น่าสนใจทีนี้มาถึงช่วงที่3ก็คือว่าเราก็ชวนกันอยากจากที่เราแบบเล่าให้ฟังมาในเบื้องต้นก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและข้อมูลที่เราเห็นมันมีอะไรน่าสนใจทีนี้ผมอยากจะสรุปก่อนนะครับว่า อย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเรื่องสถานการณ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ ระเบิดกับยิงกันใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่าก็จะเยอะหน่อยนะครับในรอบสัปดาห์แล้วก็
ยิง
หารก็เรียกว่าแบ่งที่
แบ่งสถานการณ์เท่ากัน
ในแต่ละ3จังหวัดอะไรแบบนี้ทั้ง3 จังหวัดก็แบบ2
ค่ะ
2 2อะไรแบบนี้เหมือน
ใช่
แบ่งกันไปนะครับอะไรประมาณนี้คือ
ตัวเลขมันใช่ค่ะสมดุล
นั่นแหละมันก็เป็นสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทีเนาะถือว่าทีในช่วงนี้แต่ว่า เรากลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในออนไลน์เราก็พบว่ามันกับสัมพันธ์กับสิ่งที่มันดูก็เรียกว่าเป็น informate เนาะหมายถึงว่าเรื่องของการประกาศจับนู่นนี่นั่นมันทำให้สังคมเกิดก็เรียกว่าความไม่ไว้วางใจเนาะแล้วก็รู้สึกไม่มีความเชื่อก็เรียกว่ามีความรู้สึกว่า ก็เรียกว่ามีความรู้สึกเป็นศัตรูต่อคนที่ถูกประกาศออกมาให้มีการตามล่าตามจับอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้พอดูจากเรื่องข้อมูลตรงนี้บางทีเราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ถ้าเราฟังจากเทปที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์บางช่วงเวลามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์จริงนะครับความสัมพันธ์บางช่วงเวลาก็อาจจะไม่เกี่ยวกับสถานการณ์จริงแต่เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนอาจจะกำลังรับข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์เลยแล้วนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้ เมื่อกี้มันมีหลายคำนะครับที่เจอบนโลกออนไลน์อย่างเช่นคำที่ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ฟังใช่ไหมอะไรชีวิตต้องแลกชีวิตผมรู้สึกว่าคนใช้บ่อยมากคำนี้นะครับคือแต่ว่ามันก็บางทีคำนี้เนี่ยคือมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องอื่นด้วยก็ได้ใช่ไหมเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกี่ยวกับเรื่องอื่น
คำว่าชีวิตแรกต้องด้วยเป็นไปได้ค่ะอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นไปได้ก็คือเป็นไปเลยอะค่ะคำว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ
เพราะว่ามันเป็นประโยคที่แบบคนอาจจะใช้กับสถานการณ์
สถานการณ์อื่นก็ได้ที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่สถานการณ์ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
แล้วมันต้อง อย่างเช่นล่าสุดก็คือมีกราดยิงใช่ไหม
ใช่ค่ะที่หนองบัวลำพูใช่ค่ะก็จะ
ใช่ค่ะ
ที่
มีคนมาคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งนั่นแหละมันก็อาจจะขึ้นมาเนาะในระบบของเราเนื่องจากว่ามันมีคนที่เขาใช้คำพูดคล้ายๆกันเนี่ย ในโลกออนไลน์สถานการณ์อื่นเนาะซึ่งเราเองก็พยายามจะคัดกรองเนาะให้มันเกี่ยวกับสามจังหวัดมากที่สุดแต่ว่า มันไม่มีอะไร perfect <laughs> ในแง่ของโลกออนไลน์นะครับแต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าคนในสังคมไทยเนี่ยก็คือมีความรู้สึกเขาเรียกว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆก็ตามแต่มันก็จะมีความรู้สึกว่าต้องเอาคืนนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อันนี้มันน่าสนใจว่าแบบทำไมคนถึงไม่นึกถึงกระบวนการยุติธรรมทำไมคนถึงไม่นึกเรื่องของการเอาผิดทางกฎหมายใช่ไหม คนไปนึกถึงเรื่องของอะไรชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึกมันน่าสนใจดีก็คือคำว่าอะไรนะไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน <laughs> อันนี้พอเจอประโยคปุ๊บก็รู้สึก มันสะกิดใจตกใจนิดนึงนะคะก็คือประโยคเต็มๆก็คือจะบอกว่าไส้เดือนในกูโบคงดีใจมากที่จะได้กินจนใต้ฝ่าตอนนี้นะคะถ้าเราดูในประโยคนี้นะคะมึงยิดซึ่งมันอาจจะอยู่ในเลเวลที่2ก็คือของในเรื่องของ hate speech ก็ได้นะคะบางยิดเพราะว่ามันดูเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์มากเลยค่ะ
ด้อยค่าแพร่มลทิน
ก็
ใช่
ด้อยค่าแพร่มลทิน
แพร่มลทิน
คือคำว่าด้อยค่าแพร่มลทินในนี้คืออาจจะให้ความรู้ท่านผู้ฟังนิดหนึ่งคำว่าด้อยค่าแพร่มลทินจริงๆคำนี้เนี่ย มันปรากฏขึ้นในช่วงที่ก็เรียกว่าการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องทางการเมืองนะครับเป็นที่แพร่หลายแล้วก็ตอนนั้นมีพรรคอนาคตใหม่นะซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคก้าวไกลไปแล้ว
ก้าวไกล
ก็ออกมาพูดออกมาอธิบายเกี่ยวกับเขาเรียกว่าปฏิบัติการด้อยค่าแพร่มลทินเนาะหรือว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารโดย กลุ่มคนที่ถูกเชื่อว่าเป็นรัฐอะไรประมาณนี้คำนี้มันก็เลยโผล่ขึ้นมาว่ามันเป็นปฏิบัติการแบบหนึ่งในเรื่องของการโจมตีทางการเมืองหรือว่าในกรณีที่มีความขัดแย้งทางสังคมอะไรแบบนี้ แล้วก็พอกลับมาสู่เรื่องไส้เดือนอะไรนะ
ไส้เดือนในกูโบคงดีใจมากที่จะได้
ไส้เดือนในกูโบคงดีใจมากนะครับจินตนาการล้ำเลิศจริงๆกูโบเนี่ยคือนิดนึงแบบบางคนไม่รู้กูโบก็คือสุสานนะคือสุสานของคนมุสลิม
ใช่
ก็
ใช่ค่ะ
อยากถามเรานิดนึงเราเคยจินตนาการไหมแบบว่าคนตายไปแล้วแบบ ต้องไปอยู่กับไส้เดือนอะไรไหมรุษณีเคยนึกถึงไหมตายไปแล้วต้องไปอยู่กับไส้เดือน
ก็ค่ะก็พอเข้าใจได้อยู่ค่ะเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะเขาก็อยู่ใต้ดินเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ย่อยสลายตัวเองเนี่ยมองว่าในลักษณะที่เขาพูดมาเนี่ยอาจจะมองเป็นการเหมารวมนิดนึงเพราะว่าการฝังของชาวมุสลิมเนี่ยอิสลามเนี่ยนะคะก็อาจจะเหมารวมว่าโจรใต้เนี่ยเขาเป็นคนสามจังหวัดมองเหมารวมว่าเป็นมุสลิมนี่แหละที่เป็นผู้ปฏิบัติการดังนั้นเนี่ยการที่เขาบอกว่าไส้เดือนจะกินเขาเนี่ยตอนที่เสียชีวิตไปอาจจะมองเหมารวม
อืม
ว่าเขาเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ที่
ไม่ได้ถูกเผาไปเป็นเถ้า
อ่า
เหมือนกับ
คิดว่าอย่าง
น่า
ที่เรา
นั้นมองว่าน่าจะมีความแบบสัมพันธ์ในเรื่องของ
จะประมาณนั้นนะ
มุมมองการเหมารวมศาสนาเข้าไปด้วย
อื
แล้วก็ไปอยู่กับไส้เดือน
ม <laughs>
<laughs> คิดว่าอย่างนั้นช่วยย่อยค่ะ
<laughs> คิดว่าจะไปอยู่กับแมลงชนิดอื่นบ้างอะไรนี้ก็โอเคก็น่าสนใจเหมือนกันในเรื่องของความรู้สึกเขาเรียกว่ามันสะท้อนภาพเหมารวมเนาะว่าโจรใต้เนี่ยการที่ไปอยู่กับ
ใช่
เท่ากับใช่
ไส้เดือนเนี่ย มันเท่ากับไปอยู่มันสะท้อนถึงเรื่องวิธีคิดว่าโจรใต้ก็คือเป็นมุสลิมถูกฝังมาจากดินกลับสู่ดินอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปสู่ไส้เดือนนะครับ
ใช่ ใช่ อ่า
ไส้เดือนไป
<laughs> อะไรประมาณนี้ทีนี้ ถามกลับมาที่คนดูข้อมูลนิดนึงตอนเห็นข้อความนี้
ค่ะ
รู้สึกไหมว่าคนที่เขาพูดนี่เขาใช้จินตนาการสูงมาก
เอออันนี้คือ ตอนที่เห็นข้อความนี้ก็รู้สึกได้นะคะว่าข้อความนี้บางทีคนที่เขาพิมพ์ข้อความอะค่ะเขาไม่ได้แบบมานั่ง PC หรอกว่ามันจะใช้คำอะไรเขาอาจจะด่าแบบโดยใช้คำด่าแบบผ่านๆอะไรเงี้ย
ก็คือไม่ ได้มาประดิษฐ์คำเนาะก็ PC ใช้กับ
ใช่ใช่ก็เลยใช่ใช่
อะไรง่ายๆ
ก็นึกอะไรออกก็ใช้ไปอะไรอย่างนี้โดยเปรียบเทียบเป็นไส้เดือนเอาว่าไส้เดือนมาใช้คำว่าไส้เดือนแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไส้เดือนเนาะ
ใช่แต่ว่ามันอาจจะดูแบบเป็นแนวที่แบบเกลียดชังนะคะแบบเกลียดชังฝั่งตรงข้ามที่เป็นโจรอะไรอย่างเงี้ย อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าสนใจคือพอพูดถึงไส้เดือนกับการถูกฝังเนี่ยอันนี้ ก็นึกถึงกรณีล่าสุดนะที่ว่าเขามีการอะไรนะ เขาเรียกว่าตายแล้วเอาศพไปทำปุ๋ยอะไรประมาณนี้ครับในต่างประเทศนะเนาะมันก็มีการทำอะไรแบบนี้แล้วก็พอกลับมาคิดอีกทีนึงก็จะเห็นว่า
อ่า ค่ะ
ก็น่าสนใจว่า ไอประโยคดังกล่าวเนี่ยมันเหมือนเป็นการมองคือถ้ามองในมุมหนึ่งมันเหมือนเป็นการสะท้อนเชิงประโยชน์ด้วยเนาะว่าแบบตายไปก็กลายเป็นปุ๋ยดีกว่า
อ่าค่ะ ดีกว่า
มีประโยชน์กว่า
แสดง มันดูถ้ามองในมุมหนึ่งบางคนอาจจะมีคำถามบางคนอาจจะมีคำถามแปลกๆว่าเอ๊ะก็ตายไปก็เป็นปุ๋ยก็ดีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อันนั้นก็ดูมีประโยชน์มากค่ะ
แต่ว่าในมุมหนึ่งมันก็สะท้อนในเรื่องของคือเมื่อกี้ ทิติชยาก็คือพูดในแง่ของว่าประโยคนี้มันสะท้อนถึงเรื่องการ dehumanize การลดทอนความเป็นมนุษย์แต่ผมอาจจะมองถึงขั้นเรื่องความรุนแรงเลยนะ
อ๋อ
คือถามว่าทำไมถึงมองแบบนี้เพราะว่า มันเป็นการสื่อว่า ถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยแสดงว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องหมายถึงว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่ควรจะมีชีวิตอยู่การตายไปแล้วกลายเป็นปุ๋ยให้ไส้เดือนกินเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กว่ามันเป็นภาพสะท้อนว่าเขากำลังมองว่าอีกคนหรืออีกฝ่ายนึงเนี่ยอยู่ไปก็ไร้ค่าตายหาอยู่ไปก็ไร้ค่าตายไปให้ไส้เดือนดินกินดีกว่าอะไร
อ๋อ
มีประโยชน์กว่า
ประมาณเนี้ย มันสามารถสะท้อนได้หลายรูปแบบทีนี้พอเรากลับมาพูดถึงสิ่งที่สังคมใช้ หรือว่าถ้อยคำต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ก็ดีหรือว่าในแง่ของการเขียนอื่นๆก็ดีเราจะเห็นว่า มันมีก็เรียกว่ารูปแบบทางภาษานะที่ซ้อนทับกันอยู่แล้วก็มันก็เป็นโจทย์หนึ่งเหมือนกันเนาะที่ทาง
อืม
PATANI FORUM เราก็เจอตลอดเวลาเจอผู้คนเนี่ยใช้ถ้อยคำที่มันเป็น hate speech หรือ dangerous speech บนโลกออนไลน์อะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็มานั่งถกกันว่าเอ๊ะอันนี้เป็น dehumanize อันนี้เป็น
ลักษณะประเภทใด
เราก็มานั่งถกกันอยู่ตลอดด้วยกับจินตนาการของคนไม่รู้จบเนาะไส้เดือนบ้างก้อนหินบ้าง <laughs> อะไรแบบนี้ครับก็ น่าสนใจดีนะครับไส้เดือนเป็นมิติใหม่ของการ hate speech นะครับอันนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปใช้นะครับแต่ก็ให้เราเข้าใจว่าสังคมมันมีการคิดต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่เสมอนะครับทีนี้อยากจะ สุดท้ายแล้วก่อนจะปิด เราคิดว่าในการมองตรงเนี้ยคิดว่า ถ้ามันยังเจอคำเดิมๆอะไรแบบเนี้ยเราคิดว่า แสดงว่าสังคมกำลัง พยายามรักษาอะไรหรือเปล่าในถ้อยคำของเราอยากลองถามแบบคนที่ดูข้อมูลแล้วกันว่าแบบบางคำเราเจอคำต่างๆซ้ำแค่ไหน
คำต่างๆก็ไม่ได้บ่อยมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือคำที่เขาจะใช้อย่างเช่นแบบเปรียบเทียบกับสัตว์เนี่ยก็ไม่ได้บ่อยสักเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ในแนวที่แบบเกลียดชังอย่างเช่นแบบสั่งให้สนับสนุนการกระทำความรุนแรงหรือแบบว่าเออ ตะโจรใต้ตายไปแล้วสั่งตกนรกไปเลยอะไรประมาณนั้นจะใช้คำประเภทเหล่านั้นซะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยค่ะ
ทีนี้อยากถามรุษณีว่า เราคิดว่าทำไมคนในโลกออนไลน์ถึงแบบ ใช้คำพวกนี้กันตรงไปตรงมาทั้งที่ความเป็นจริงแบบบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้กันคิดว่าเพราะอะไร
อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกที่เขาเนี่ยอย่างนี้ค่ะคือเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นมาใช่ไหมคะแสดงถึงความขัดแย้งเนี่ยคนในสื่อสังคมเนี่ยเขาก็พยายามแสดงจุดยืนว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยก็เลยมีการใช้คำที่แสดงความรู้สึกว่าเขาไม่ยอมรับจุดนี้แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เป็นการก้าวไปสู่การ เขาเรียกว่ากลุ่มที่ต่างไปจากเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการแสดงความรู้สึกแสดงจุดยืนว่าเขาไม่เห็นด้วยแบบ
ครับคือด้วยโลกออนไลน์มันไม่ต้องเผชิญหน้าเลยเนาะมัน
ใช่ค่ะ
ใช่
play safe นะครับ
มันง่ายกว่าคิดว่าแบบการพูดถึงเรื่องแบบนี้ค่ะมันพูดได้ง่ายกว่าแล้วก็ไวกว่า บางทีถ้าในสถานการณ์จริงเนี่ยเขาอาจจะไม่พูดก็ได้
อ่า
มันเป็นเรื่องของเขามองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพื้นที่ที่เขาสามารถพูดได้
โอเคน่าสนใจครับออนไลน์เท่ากับพื้นที่ปลอดภัยอันนี้อาจจะเป็นประเด็นใหม่นะครับสำหรับคนที่อาจจะสนใจเรื่องพื้นที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะครับโอเคครับสำหรับรายการเล่าให้ฟังนะครับก็ตอนนี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะให้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีประเด็นในเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์มาเล่าแบบนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังแล้วและรู้สึก ชอบนะครับก็สนับสนุนเราด้วยการแชร์ต่อก็ได้นะครับแต่ส่วนท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าอยากจะให้เราปรับปรุงอะไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถที่จะทักมาได้ทางเพจของเรานะครับสำหรับรายการเล่าให้ฟังนะครับพอดแคสต์ Pataniforum นะครับออกอากาศในทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็อยากให้แล้วก็ติดตามกันได้นะครับทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ของทาง Pataniforum นะครับ สำหรับรายการของเราก็ จะจัดเรื่อยๆแบบนี้นะครับรวมถึงเนื้อหาอื่นๆด้วยนะครับทาง Pataniforum เราก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือหนังสือของ Pataniforum นะครับก็สั่งซื้อกันมาได้เรื่อยๆนะครับเราก็มีคนรอตอบข้อความแล้วก็บริการจัดส่งให้ท่านอยู่เสมอนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับรายการเล่าให้ฟังไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าครับ